อันนี้ก็ ผัก เขาเรียกอะไรผักคึก ผักอีคึกนะคะเพื่อนๆ
เขาแดก
<laughs> ข้าวแดก อันนั้นก็ได้แล้วนะคะ
ไปสุรินทร์อะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลายฟ้า channel นะคะ ตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆมา เดินหาซื้อของอร่อยอร่อย กินที่ตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดวัดแก้วสุริยะฉายนะคะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะไปดูว่าจะมีของกินอร่อยอร่อยบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็หน้ามะปรางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะปรางนะคะ โลละ20 บาทนะ มะปรางหรืออะไรนะ มะยงชิดเนาะ ไม่ใช่มะปรางนะคะมะยงชิด ลูกใหญ่มากนะคะเพื่อนเดี๋ยวขากลับออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมหวานนะคะเพื่อนๆน่ากินไหมคะ อันนี้ ก็จะมี เขาเรียกอีสานเขาเรียกอะไรนะไข่ผำใช่ไหม ไข่ผำนะคะเนี่ย ก็ ทางภาคเหนือก็มีขายนะคะไข่ผำนะคะถุงละ10 บาทนะคะ เพื่อนๆก็คงจะรู้จักกันดีนะคะ
ได้เขาก็ไปซื้อเพิ่มได้
อันนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวนี้เขา
อะไรนะจีปิ้งกับข้าวแดกงานะคะเพื่อนๆนะคะขนมโบราณโบราณยังมีขายอยู่นะคะ ก็ไปเราไปกันต่อค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านรองเท้านะคะเพื่อนๆร้านรองเท้าเนาะ
ให้ยายแมว
ไม่ชอบอย่างนั้นอ่ะ ก็เขาไอ้ตัดไปของมึงมันเรียกมึงตั้งเขาอย่างนั้นเนาะ
นี่ก็ผักหวานกำเท่าไหร่คะ
10 บาทจ้า
กำละ10 บาท
ถุงนี้ถุงละ20 3 ถุง 50
ถ้าเป็นโลเท่าไหร่เป็นโล
120จ้ะ
เอาครึ่งโลอะ
ไข่มดแดงมา
เจอผักของดีนะคะเพื่อนๆนี่คือผักหวานนะคะ กำละ10 บาทนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ ราคาก็พอซื้อได้อยู่นะคะ ออกใหม่ๆนี่อย่างนี้กำละ30นะคะ ตอนนี้ อันนี้ก็ ผัก เขาเรียกอะไรผักคึก ผักอีคึกนะคะเพื่อนๆเนี่ย แกงส้มแกงเลียงอร่อยนะคะ แดงก็มีขายนะคะอันนี้ถุงละ50เนี่ย เป็นโลโลเท่าไหร่คะไข่มดแดง
500จ้า
ฮะ
500
โอ้โลละ500นะคะเพื่อนๆ
แพงหน่อยค่ะ
ซื้ออะไรดีนะ กระหล่ำดอกขาวๆไม่มีเนาะ
ไม่มีจ้า วันนี้สวนเก็บไม่ทัน กำละ10ถุงละ20กันเลยจ้ะ
นี้ก็ อุ้ย เป็นไงบ้างหายหน้าหายตาเลย
ไม่ออกเองมันโหดอ่ะมันออกโดนแดดมั่งอะไรมันหด
ฮะ เหรอ
ก็ตอนนี้ดี
อันนี้ก็จะเป็นร้านบอลนะคะ เนี่ยร้านบอลร้านนี้ก็จะเป็น ก็จะมาซื้อบ่อยๆเลยนะคะ ร้านบอลร้านนี้ โหอันนั้น ชายชนน่ะ ต้นใหญ่แล้วนะมันผัดใบเรื่อยเลยอ่ะมันไม่ใหญ่อย่างนี้สักทีเลย อันนี้ใช่องค์หญิงทอฝันไหม
นี่สวยยัง
ของที่ซื้อไปยังไม่โตเลย <laughs> มันยังมันโตช้าเนาะ
ไม่ออกมาไม่สวยบอลหน้าหนาวไม่สวย
อันนี้ก็มาเจอร้านบอลนะคะ ร้านบอลร้านนี้ก็มาซื้อ บ่อยๆนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะหยุดก่อนนะ <laughs> จะหยุดก่อน เพราะว่าบอลยังมีเยอะแล้วเนาะขายผักเหรอวันนี้
ใช่ค่ะผัก
อ๋อ ทำคลิป จะเป็นร้าน ทะเลของทะเลนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะพา ไปซื้อปลาเนาะไปซื้อปลาช่อนไปย่าง เอาไว้แกงกับผักหวานนะคะ ค่ะก็มาเจอแล้วนะคะ ร้านปลานะคะ เราจะซื้อปลาไปย่างนะคะ จะเอาปลาที่เขาแล่แล้วเนาะ อันนี้โลเท่าไหร่ลุง
130
โลละ130นะคะเพื่อนๆเราก็จะซื้ออย่างนี้เลยนะคะเอาไปย่างนะคะ ตัวใหญ่มันก็ไม่ค่อยแห้งนะคะต้อง อันนี้สีซีดๆนี่คือ
นี่ปรากฏข้างล่าง
ฮะ
ปรากฏข้างล่าง
อ๋อ ก็จะมีปลาสารพัดนะคะมี อันนี้เขาเรียกปลากดเนาะ ใช่ไหม อันนี้ก็คือปลากดนะคะเพื่อนๆเนี่ยปลากด อันนี้ก็คือปลาขยง ปลาขยงตัวน้อยๆนะคะ
ครับ
ปลาช่อนล่ะ
130
เราจะซื้อปลาช่อนไปย่างนะคะ เอาสัก3 โลเนาะ อ่ะ3 โลนะคะ ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ยัง
ยังไม่พอเหรอ นั่นแหละ ตัวกำลังอ่ะ อะไรมั้ง
สวยๆ
อันนี้ก็สวยๆนะตัวใหญ่ๆ เท่าไหร่อ่ะ
309
380
390
390เหรอ ไปต่อค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นขนมจีนนะคะ
ที่จำได้คือ5-6 ปีแล้ว
ผักคะน้าไปทำราดหน้ากินนะคะ พรุ่งนี้จะทำราดหน้า กำเท่าไหร่คะ
10 บาท
10 บาทเหรอ
อะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นร้านขนม เบื้อง ก็น่ากินนะคะเพื่อนๆดูนะคะ แล้วอีกอันนึงเอาหมูสับ หมูสับกับ ปูอัด สองอัน
ของน้องใส่ถุงไหมลูก
อร่อย ร้านนี้อร่อยนะคะ ร้านนี้ โตเกียวนะคะ โตเกียว
เนี่ยของน้องลูก
ใส่พิซซ่า
ค่ะ ซ่าหนึ่งอัน
วันนี้ก็เป็น วันเสาร์นะคะเพื่อนๆตลาดนัดวันเสาร์ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 7-8 โมงนะคะ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะตลาดมันกว้างนะคะ กว้างมาก นี่เราก็ได้ปลามาย่างแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านของสด อาหารทะเลนะคะ
10 บาทจ้า10 บาทดูก่อนจ้า
ส้มโอนะคะเพื่อนๆแพ็คละ20นะคะ อันนี้ร้านเพื่อนกันนะคะ เพื่อนกันทำอะไร <laughs> เป็นโควิดแย่เลย <laughs> หน้าติดเลย นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นร้านส้มโอนะคะส้มโอเพื่อนกันเลยค่ะ นี่ ขายอยู่หน้าวัดนะคะ ร้าน ป้าเฉลา ป้าไปต่อค่ะ เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนนะคะ วันนี้หิ้วเยอะแล้ว <laughs> ไปต่อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปซื้อกระหอมกระเทียมนะคะ กระหอมกระเทียมพริก นี่ก็จะเป็นร้านกระหอมกระเทียมนะ ซื้อกระเทียมที่แกะแล้วอ่ะ50 บาท กระหอมก็หมดกระเทียมก็หมดนะคะ นี่ก็จะเป็นพริกสด
เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ก็มายืนรอข้าวแดกงาปิ้ง <laughs> เขาเรียกข้าวแดกงาเนาะ แถวบ้าน
จะกินต้องแดกไง
เขาแดกงา
เขาแดก
<laughs> ข้าวแดก อันนั้นก็ได้แล้วนะคะ
เนี่ยไป สุรินทร์นะ เขาปิ้งข้าวจี่ขายเนาะอันใหญ่เลย
ไข่น้ำไข่ผำ
พี่ก็ซื้อมา3 อันเนาะอันละ10 บาท
ได้แล้วนะคะ
ผมซ้ำรถ
อันนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ค่ะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ